พูดถึงเรื่องการเมืองไปดูต่างประเทศนะคะ เรื่องของสหรัฐอเมริกาที่เกี่ยวพันไปทั้งโลกรวมไปถึงประเทศไทย อัตราภาษีใหม่นั้นเริ่มมีผลบังคับใช้แล้วเมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาก็ตรงกับหลังเที่ยงคืนของสหรัฐอเมริกาคือวันที่
อ่ะวันนี้เลย ครับ
เก้า นะคะ วันนี้มีผลบังคับใช้แล้วบ้านเราเนี่ยประเทศไทยโดนไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่น่าตกใจกว่านั้นท่านผู้ชมคะจีนค่ะ ไม่เบานะคะ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้พูดผิดนะคะ
ครับ คือ คือจีนเนี่ยเดิมทีเขาไม่ยอมไง ไม่ยอมอ่อนข้อ เขาตั้งกำแพงภาษีสู้กัน
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เธอเธอ
ใช่เท่ากัน
เธอให้ฉันสามสี่
ฉันก็สามสี่
ฉันซัดไปแล้วอเมริกาเมื่อวานบอกแล้วว่าถ้าจีนยังไม่ยอม
จะเบิ้ล
ถอนการตอบโต้จะเบิ้ลเป็นอีก
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็เลยรวมเป็นเลขเท่าไหร่แล้วคุณก้องหนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์
แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่ ครับ
อืม
กลายเป็นว่าเป็นเรื่องจริง เขาก็ประกาศว่าเขาจะเบิ้ลนี่จริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะ ปรากฏว่าข่าวที่ว่าจีนโดนภาษีเข้าไปเนี่ย โอ้โห ค่าเงินหยวนนี่ก็อ่อนยวบเลยนะคะจีนเนี่ยนะคะเจอภาษีต่างตอบแทนที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีการประกาศตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ตามมาอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งทรัมป์ประกาศเมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้เอง เอ่อ เมื่อวันจันทร์เนี่ยที่ประกาศไปว่าจะมีการขึ้นภาษีตอบโต้ ถ้าจีนไม่หยุดที่จะตอบโต้กับสหรัฐนะคะ แล้วก็ยังจะมีออกมาตรการเพิ่มเติมอีกหลายชุด รวมถึงการควบคุมการส่งออกแร่ธาตุหายาก การระงับนำเข้าสินค้าเกษตรบางรายการอย่างเจาะจงมาตรการส่วนใหญ่ของจีนค่ะ มีผลตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน มีการวิเคราะห์อย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะว่าภาษีต่างตอบแทนของสหรัฐเนี่ย จริงๆแล้วอยากจะต้องการเล่นงานจีนเป็นหลัก ทรัมป์บอกว่าการตัดสินใจนับจากนี้ขึ้นอยู่กับจีน แล้วก็บอกว่าจีนเนี่ยต้องการเจรจาแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มอย่างไร แต่ไปดูฝั่งรัฐบาลจีนค่ะ ประกาศจะสู้จนถึงที่สุดนะคะ ทางด้าน เจ พี Morgan Chase วาณิชธนกิจรายใหญ่ที่สุดของโลกจากสหรัฐออกรายงานเตือนว่าโอกาสที่โลกจะเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยเพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมาตรการภาษีตอบโต้มีผลบังคับใช้จริงแล้วนะคะ แล้วก็มูลนิธิภาษีซึ่งเป็นองค์กรอิสระทางการเงินและภาษีของสหรัฐมีการคาดการณ์ว่าบรรดาครอบครัวชาวอเมริกันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท ด้วยผลจากมาตรการภาษีของทรัมป์ที่มีภาษีพื้นฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ กับทุกประเทศและดินแดนบนโลกนี้ภาษีรถยนต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังมีภาษีอลูมิเนียมและเหล็ก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ทรัมป์ขอให้ชาวอเมริกันอดทน บอกว่าเรื่องนี้จะส่งผลดีในระยะยาว ขณะที่วิธีการจัดเก็บภาษีนะคะการเก็บภาษีศุลกากรนะคะ
น่าสนใจทีเดียว ครับ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยจะเก็บจากภาษีที่เรียกเก็บอยู่แล้ว หรือว่าตัว เอ็ม เอฟ เอ็น Apply Rate รวมทั้งค่าอากร ค่าธรรมเนียม และค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่ประเทศนั้นถูกจัดเก็บอยู่เดิม ยกตัวอย่างอย่างนี้เดิมเสียภาษี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวกมาอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทีนี้มีตัวเลขอย่างนี้ค่ะ บอกว่าสินค้าที่ขนลงเรือหรือยานพาหนะ และอยู่ระหว่างการเดินทางมายังสหรัฐก่อนวันที่ เก้า เมษายน ก็จะยังได้รับยกเว้นไม่ถูกเก็บภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่สินค้าที่ขนลงเรือหรือยานพาหนะไปแล้ว และอยู่ในระหว่างเดินทางมายังสหรัฐก่อนเวลาดังกล่าวนั้นจะต้องมาถึงก่อนเที่ยงคืน หนึ่ง นาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะคะ อันนี้ก็คร่าวๆนะคะสำหรับเรื่องของรายละเอียด
เป็น ไม่ใช่ว่า สามสิบหก นี่คือเป็น on top นะฮะ คือเดิมอัตราของสินค้านี้เสียเท่าไหร่
ค่ะ
สมมติเสีย สิบ บวก สามสิบหก เป็น สี่สิบหก เลย
ใช่ใช่
ก็คือกลายเป็นว่าถ้าเกิดเดิมเสีย ยี่สิบ บวก สามสิบหก ห้าสิบกว่าเลยคราวนี้
ห้าสิบหก อืม
ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย เพราะว่าเราส่งออกไปสหรัฐเยอะมาก แล้ววันนี้เองอย่างที่ทราบรัฐสภามีการแทรกวาระด่วนเรื่องของการญัตติการสู้กำแพงภาษีของทรัมป์ก็มีสสทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมีการร่วมเสนอ
อืม
สิบ ญัตติรับมือมาตรการกำแพงภาษีของคุณทรัมป์นะฮะก็ซึ่งก็มีใครบ้างมีคุณอรรถกรศิริลัทธยากรสสฉะเชิงเทราคุณนพดลปัทมะนะครับจากพรรคเพื่อไทยคุณสิริกัญญาตันสกุลคุณจุติไกรฤกษ์จากรวมไทยสร้างชาตินะครับก็หลากหลายครับทุกคนนะฮะคุณรวมถึงคุณชัยนพคิดชอบจากภูมิใจไทยด้วยนะฮะก็
โอ้อันนี้คือค่ะค่ะ
อ่าแล้วก็มีการอภิปรายกันวันนี้ก็เอาเรื่องนี้แหละขึ้นมาพูดคุยกันนะครับในประเด็นเรื่องของญัตติการรับมือกับภาษีของคุณทรัมป์ซึ่งไทยเนี่ยเจอผลกระทบอย่างหนักทีเดียวซึ่งวันนี้ก็มีการเปิดอภิปรายกันอย่างกว้างขวางทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นญัตติด่วนที่แทรกแล้วก็แทนที่ญัตติ
อืม
Entertainment Complex แล้วก็เรื่องของพรบนิรโทษกรรมครับในส่วนของคุณนพดลมีการอภิปรายยังไงบ้างครับพี่เอครับ
อืม ใช่ค่ะ คุณนพดลปัทมะนะคะ คุณนพดลนี้ต้องบอกว่าอดีตรัฐมนตรี
ต่างประเทศ
ต่างประเทศนะคะ
ครับ
คุณนพดลมองอย่างนี้ค่ะ บอกว่าคือเอ่อมองเป็นประเด็นอันแรกก่อน หนึ่ง คือประโยชน์ของชาติต้องมาก่อน
ครับ
อันนี้ อันนี้คุณนพดลเน้นแบบนี้นะคะ บอกว่าอันนี้ค่ะเอ่อมันเป็นกฎทองที่จะต้องดำเนินการในด้านการต่างประเทศนะคะ สอง ก็คือประเทศไทยเนี่ยโดยเอ่อเรื่องของเราเนี่ยเป็นประเทศขนาดกลางเราจำเป็นต้องมีหลังพิง โดยการใช้กฎหมายระหว่างประเทศและกฎเกณฑ์กติการะหว่างประเทศ โดยยึดกฎหมายเป็นหลัก ต้องยึดพหุภาคีนิยม มากกว่าตัดสินใจเพียงลำพัง พูดง่ายๆก็คือเป็นกลุ่มอะ ให้ให้เกาะกลุ่มกันไว้นะคะ สาม ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนและอเมริกา ซึ่งเป็นมหาอำนาจทั้งคู่ เราเลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้ค่ะ เราอยากจะรักทั้งสองคน ก็ต้องดำเนินนโยบายที่สมดุลกับความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศ ไม่มีใครมาบังคับให้เราเลือกข้าง เราต้องดำเนินนโยบายแบบนี้ต่อไปคุณนพดลคิดว่าอ่อนนอกแข็งในคือนโยบายการต่างประเทศของไทย และที่สำคัญข้อสี่คือไทยจำเป็นต้องเป็นผู้นำในการส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่งในโลกอย่างแข็งขัน เราไม่เลือกข้างแต่เราต้องส่งเสริมบทบาทตามที่พึงเป็นนะคะ อันนี้ก็กล่าวชื่นชมนายกว่าดำเนินการรอบคอบบางคนกล่าวหาว่าเชื่องช้าสับสน ก็ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้ช้าตั้งคณะกรรมการอะไรเอ่อคณะกรรมการมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คืออย่างที่เราก็ทราบกันดีนะคะอืม
ครับ ครับแต่ในมุมของฝ่ายค้านเองทีมเศรษฐกิจฝ่ายค้านอย่างคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลครับสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนก็วันนี้ลุกขึ้นอภิปรายเรื่องของญัตตินี้เช่นกันก็ระบุนะครับว่าการประกาศขึ้นกำแพงภาษีในครั้งนี้มีผลกระทบหนักสุดในรอบหนึ่งร้อยปีครับหนักและรุนแรงกว่ายุคภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพ พันเก้าร้อยสามสิบ ด้วยซ้ำและมีการตอบโต้การค้าไปมาทำให้เกิดผลกระทบกระจายเป็นวงกว้างครับซึ่งไทยเนี่ยเชื่อว่าจะได้รับผลกระทบจนทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวอย่างแน่นอนกำลังตอนนี้คุณหมายย้ำว่ากำลังซื้อที่น้อยลงอยู่แล้วเนี่ยก็จะน้อยลงไปอีกครับโดยสินค้าสำคัญได้รับผลกระทบอย่างเช่นอุปกรณ์รับส่งสัญญาณฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ครับยางล้อรถยนต์อุปกรณ์จ่ายไฟชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์เนี่ยคือได้รับผลกระทบทั้งนั้นดังนั้นในส่วนภาคประชาชนจึงมีข้อเสนอแนะนะครับบอกว่าหนึ่งต้องทำการเจรจาให้มีความโปร่งใสนะครับแล้วก็สองมีการผ่อนคลายการนำเข้าสินค้าโดยการลดภาษีเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคนะครับแล้วก็สามครับมาตรการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีหลายตัวก็เป็นซึ่งเป็นการบล็อกสินค้าเนี่ยก็อาจจะมีการเปิดตลาดเพิ่มเติมหรือไม่นะครับประเด็นที่สี่คือการตรวจสอบคัดกรองสินค้าเพื่อป้องกันและหลบเลี่ยงภาษีนะฮะแล้วก็หาโอกาสลงทุนของสหรัฐซึ่งก็เป็นหนึ่งในไม้ตายนะฮะของเรานะครับซึ่งคุณหมายย้ำว่าไพ่ที่ไทยมีอยู่ในมือเนี่ย ไม่ได้มหัศจรรย์เหมือนที่ทรัมป์ต้องการครับแถมแต้มต่อที่เคยมีก็หายไปทุกวันเพราะว่ามีประเด็นที่ทางพรรคประชาชนมองว่ามันมันเข้าข่ายเช่นเรื่องของการส่งอุยกูร์กลับไปจีนหรือล่าสุดเองการจับนักวิชาการชาวสหรัฐเรื่องของคดีหนึ่งสองเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ทางอเมริกามองเรื่องของเราในอีกแง่มุมหรือไม่นะฮะก็ทางพรรคประชาชนบอกว่ายิ่งการเจรจายาวนานเนี่ยจะยิ่งส่งผลกระทบกับปากท้องนะฮะแล้วก็มีการประเมินว่าเลวร้ายสุดเนี่ย
อืม อา อืม
จี ดี พี อาจจะโตเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ด้วยซ้ำนะครับซึ่งนั้นเนี่ยก็คุณหมายก็มีการบอกว่าถ้าอย่างไรเนี่ยทางสภาเองก็ถ้ารัฐบาลอยากจะกู้เงินเพื่อจะมา ทำมาตรการพิเศษเนี่ยก็พร้อมนะแต่อยากกู้ไปเพื่อแจกสเปซสปะเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณไหมสิริกัญญาครับ
ค่ะ อืม
ในท้ายที่สุดค่ะ ด้วย จี ดี พี ที่โตต่ำขนาดนี้ปัญหาเฉพาะหน้าใหญ่หลวงการลงทุนกำลังจะหยุดชะงัก คนงานกำลังจะเสี่ยงตกงาน เราเรียกร้องให้มีมาตรการที่จะกระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจ ที่จะทำในเฉพาะหน้าในระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวไปในเวลาเดียวกัน ในฐานะที่เป็นหนึ่งคนที่ติดตามสถานการณ์ทางการคลังของประเทศนะดิฉันทราบดีว่าพื้นที่ทางการคลังงบประมาณที่เราเหลืออยู่ก็เหลือน้อยมากแล้ว หนี้สาธารณะก็กำลังจะชนเพดาน ภาระดอกเบี้ยต่อรายได้ก็เกินกรอบตามกฎหมายไปเรียบร้อยแล้ว เรายังเหลือพื้นที่ที่จะสามารถที่จะกู้เพิ่มได้อีกในปีงบประมาณ หกแปด อยู่ราว สี่แสน ถึง ห้าแสน ล้านบาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าหากวิกฤตที่เรากำลังจะเผชิญในวันข้างหน้า ต้องทำให้รัฐบาลตัดสินใจออกมาตรการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ดิฉันคิดว่ามันสมเหตุสมผลด้วยประการทั้งปวง ถ้ารัฐบาลจะขยายกรอบเพดานหนี้สาธารณะ ทำเลยค่ะ ดิฉันเชื่อว่า สภาแห่งนี้ผู้แทนราษฎรทุกคนยินดีสนับสนุน ถ้าท่านไม่ได้จะกู้ไปเพื่อแจกเงินอย่างสเปะสปะอย่างที่ผ่านมา ถ้าท่านมีแผนที่ชัดเจนว่าจะใช้งบประมาณตรงนี้เพื่อพยุงเศรษฐกิจให้มันไม่เลวร้ายไปกว่านี้และฟื้นฟูประเทศทั้งเฉพาะหน้าและก็ระยะยาว กู้เลยค่ะถ้าท่านต้องการงบประมาณไปเยียวยาภาคธุรกิจอุตสาหกรรมและก็แรงงานที่ได้รับผลกระทบ กู้ได้ค่ะถ้าท่านจะใช้งบประมาณเพื่อเดินหน้าปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจอย่างจริงจัง กู้เลยค่ะถ้าจะใช้ไปเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้ผู้ประกอบการไทยผลิตสินค้าได้เก่งขึ้นถูกลงมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เป็นมาตรการที่จะกระตุ้นการลงทุนภาคเอกชนที่เราตกต่ำมานาน ถ้าจะเอาไปให้ซอฟท์โลนกับบริษัทเอกชนที่ต้องการสภาพคล่องระหว่างที่จะต้องไปเผชิญความเสี่ยงแสวงหาตลาดใหม่ๆกู้ได้ กู้เลยถ้าท่านจะนำงบไปทำการฝึกอบรมทักษะแรงงานที่ต้องหางานใหม่ๆจากการถูกเลิกจ้างเพราะว่าถูกกระทบจากสงครามทางการค้าในครั้งนี้แล้วก็อยากที่จะเพิ่มทักษะใหม่ๆเพื่อเพิ่มหนทางที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น กู้ได้ ถ้างบประมาณนั้นจะสามารถทำให้ตลาดภายในประเทศเข้มแข็งขึ้น เพื่อชดเชยการส่งออกที่จะต้องลดลำดับความสำคัญลงไปในอนาคตเพื่อทำให้ประชาชนมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น แต่ขออย่างเดียว อย่ากู้ไปเพื่อแจกแบบเทน้ำลงบ่อทรายเหมือนเดิม อย่ากู้โดยตีเช็คเปล่าให้กับตัวเองอย่ากู้ถ้ายังไม่มีแผนที่ชัดเจน
อืมก็คุณไหมก็ย้ำว่าสามารถเพิ่มเพดานหนี้สาธารณะได้นะโดยพรรคประชาชนเนี่ยจะเห็นด้วยถ้ากู้มาเพื่อมีมาตรการรองรับนะแต่ถ้ากู้มาแจกเนี่ยไม่เห็นด้วยแล้วก็
ค่ะ อืม
คือประเด็นที่จะมาถึงตอนนี้คือคุณไหมเขาเขามีการเปรียบเทียบกับอีกหลายประเทศที่เขามีมาตรการรองรับไปแล้วมีการแจกเงินช่วยเหลืออย่างออสเตรเลียสเปนเกาหลีใต้สิงคโปร์เขามีมาตรการออกมาหมดแล้วว่าดูแลเอกชนในประเทศเขาอย่างไรแต่ของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
มันยังไม่มีอะไรเลยนะฮะเขาก็เลยพูดว่าต้องเตรียมการแล้วเพราะว่ามันดูล่าช้าไปแล้วก็
อืม
จี ดี พี ของเราที่เคยว่าจะ สองจุดสี่
อืม
สองจุดกว่าตอนนี้
โอ้ไม่ถึงหรอกค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเลยนะฮะ
หืดขึ้นคอนะคะ วันนี้นายกรัฐมนตรีอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อช่วงกลางๆรายการว่าไปประชุมหัวหน้าส่วนราชการและแน่นอนค่ะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวก็ต้องถามเรื่องนี้อย่างหลีกเลี่ยงมิได้นะคะ นายกบอกว่าเต็มที่อ่ะบอกว่ามั่นใจนะว่าทีมไทยแลนด์จะทำเต็มที่จะทำดำเนินการได้ใช่หรือไม่ นายกบอกก็เต็มที่นะคะ เพราะว่ามีหลายเรื่องต้องเคลียร์แล้วก็พูดคุย อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องประสานความเข้าใจ แล้วก็ดันให้เรื่องทุกอย่างเนี่ยผลักดันไปข้างหน้าอย่างเต็มที่ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามว่านัดหมายวันเวลาหรือยัง เออ นายกไม่ตอบแฮะ แล้วก็บอกว่าขออนุญาตดูก่อน เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ททท.ไม่มีใครถามเรื่องท่องเที่ยว โอ๊ย หัวจะปวดคุณก้อง มันก็ต้องถามค่ะ เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่
มันเป็นเรื่องใหญ่คือท่องเที่ยวตัวนี้มันอาจจะเป็นประเด็นรองแล้วเพราะว่าตอนนี้คือเราเนี่ยส่งออกไปสหรัฐค่อนข้างเยอะแล้วถ้าเกิดว่ารัฐบาลยังไม่เตรียมตัวบอกว่าต้องการความรอบคอบแต่ที่อื่นเขาต่อสายตรงหมดแล้วนะ
อืม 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 โอ้ก็โทรก็อะไรกันไป
เราต้องการความรอบคอบเราก็มามีมีดีลกันเมื่อวานก็คุณพิชัยสองพิชัยเลยมาแถลงบอกว่าจะมีอะไรบ้างจะมีการไปเอาสินค้าเขาเข้ามาไปเปิดรับอย่างเนื้อสุกรเครื่องในสุกรหรือข้าวโพดถั่วเหลืองอะไรก็เป็นวิธีการเจรจานะแต่ว่าซึ่งกระบวนการทั้งหมดต้องเรายังไม่เดินทางเลยไม่รู้วันไหนเลยไปเมื่อไหร่เลย
อืม อืมอืม คืออยากรู้ว่าจะไปเมื่อไหร่แค่นั้นแหละแล้วก็
ก็ไม่รู้นะ
เอิ่ม คุณพี่ชัยเนี่ยมีสองพี่ชัยอย่างที่คุณก้องว่าพี่ชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีคลัง
กับพิชัยนฤทธพันธ์
กับพี่ชัยนริพพันธ์ว่าการพาณิชย์นะคะ
ครับ
คุณพิชัยชุนหวชิระเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นหัวหน้าคณะไปเจรจาพูดคุยกับผู้เกี่ยวข้องในภาคส่วนต่างๆนั่นเองนะคะ
ครับ ทีนี้มาดูบทวิจัยทางเอกชนกันบ้างเขามีการประเมินนะแล้วว่าเรื่องของภาษีสหรัฐเนี่ยกระทบไทยหนักมากพี่เอครับ
ค่ะ
อย่างของนะฮะของกรุงศรีวิจัยกรุงศรีเนี่ยมีการประเมินนะครับว่ามาตรการภาษีตอบโต้ของสหรัฐเนี่ยอาจทำให้การส่งออกของไทยเนี่ยชะลอตัวลงอย่างมากครับและทั้งเฉลี่ยทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับอาจจะเติบโตเนี่ยใกล้ศูนย์เลยนะฮะหากไม่มีความคืบหน้าก็คือพูดง่ายคือส่งออกไม่โตเลยนะครับในการเจรจาลดภาษีแล้วก็มีอุตสาหกรรมที่คาดว่าได้รับผลกระทบนะอย่างมากเลยอย่างมีนัยสำคัญเลยขึ้นหนึ่งครับอาหารทะเลแปรรูปครับยางรถยนต์ฮาร์ดดิสก์เครื่องใช้ไฟฟ้าและถุงมือยางเพราะว่าสหรัฐเนี่ยเก็บภาษีนำเข้าอัตราต่ำสำหรับสินค้าไทยกลุ่มนี้แล้วก็สหรัฐถือเป็นตลาดส่งออกหลักของไทยด้วยนะครับหากสหรัฐมีการปรับขึ้นภาษีขึ้นมาอย่างมากแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบรุนแรงต่อการส่งออกและการผลิตสินค้าเหล่านี้นะฮะแล้วก็สิ่งสินค้าที่มีผลกระทบปานกลางคือยางพาราข้าวรถจักรยานยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์เครื่องประดับสิ่งทอและเสื้อผ้าพลาสติกอุปกรณ์ทางการแพทย์เหล็กและเหล็กกล้าครับแม้สหรัฐนะฮะยังเป็นตลาดหลักของสินค้าเหล่านี้แต่ว่าตลาดอื่นเนี่ยก็ยังมีสัดส่วนที่สำคัญครับนอกจากนี้ไทยเองก็ผลิตสินค้าเหล่านี้เพื่อใช้ในประเทศเหมือนกันก็คือกระทบน้อยกว่ากลุ่มแรกนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีก็ยังเป็นห่วงเรื่องของอาหารทะเลแปรรูปยางรถยนต์ที่อาจจะส่งผลว่าเรื่องของมันจะนำไปสู่การผลิตเรื่องของอย่างยางเนี่ยมันชัดเจนว่ามันจะนำไปสู่เรื่องของยางพาราด้วยนะฮะมันจะนำไปสู่หลายๆประเด็นทีเดียวนะครับแล้วก็มีการประเมินนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จี ดี พี ของไทยเนี่ยถ้าการขึ้นภาษีตอบโต้ของสหรัฐในครั้งนี้นะครับจะทำให้การส่งออกและ จี ดี พี ของไทยในระยะกลางถึงยาวเนี่ยจะติดลบถึง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยฮะแล้วก็
อืม
เรียกว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวในระยะกลาง สองจุดหก ระยะยาวคือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ถ้าไม่มีการปรับตัวอะไรเลยนะครับแล้วก็ สิ่งที่ส่งผลกระทบคือคืออาเซียนเนี่ยอย่างเวียดนามกัมพูชาแล้วก็พม่าทั้งหลายแหละเนี่ยที่โดนภาษีเยอะกว่าเราก็จะกระทบไปเรื่องกำลังซื้อไปด้วยก็เรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศทีเดียวครับ
อืม คืออัปเดตนิดนึงนะคะ ล่าสุดกระทรวงการ เอ่อ กระทรวงพาณิชย์ของจีนประกาศนะคะ ว่านับตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนเป็นต้นไปสินค้าที่มาจากสหรัฐนั้นจะเจอภาษี สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วจะเพิ่มความเข้มงวดคุณก้องกับการส่งออกแร่ธาตุหายาก
อ่าสู้กันนะฮะ ครับ
เจ็ด ชนิดนะคะ รวมไปถึง เอ่อ อิเทรียม แล้วก็ แกโดลิเนียมด้วยนะคะ
ก็น่าจะเป็นพวก อ่า วัตถุดิบที่จะมาใช้ในเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือไม่ก็รถยนต์ไฟฟ้านะ
อ่า
ซึ่งก็สหรัฐไม่มีแร่พวกนี้
อืม
นะฮะ
คือพูดก็พูดนะจริงๆเนี่ยสหรัฐเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่เรื่องของลดภาษี
ครับ
แต่เขาต้องการอย่างอื่นด้วยอย่างเกาหลีใต้นี่ก็เจอเข้าไปเหมือนเรียกค่าคุ้มครองอย่างไงอย่างนั้นเลยนะว่าต้องจ่ายค่าคุ้มครองทางทหารเพิ่มขึ้น
ครับอา ครับ
มัน feel อะไรรู้ป่ะ feel แบบจิ๊กโก๋ปากซอยอ่ะแบบเฮ้ยเดินมา
อา ฉันมีอำนาจแล้วมาเรียก
ค่าคุ้มครอง <laughs> อย่างเงี้ยคือมันมันหลายแบบมันไม่ใช่ว่าเขาต้องการภาษีอย่างเดียวเพราะถ้าต้องการภาษีอย่างเดียวเวียดนามคงประสบความสำเร็จไปแล้วเพราะเวียดนามลดภาษีเป็นศูนย์ให้
ใช่ ครับ ศูนย์เลย
เขายัง don't care เลยค่ะคุณคะก็อันนี้ก็คือ
อา ตอนนี้เขาเหมือนต้อง
การบ้านใหญ่นะรัฐบาลเราเนี่ย
ต้องการให้ผู้นำอะไป ส ศิโรราบกับเขา
อ่า
ในมุมมองผมนะ
เขาไปพูดในงานงานหนึ่งเนี่ย
ครับ
อ่าสักหน่อยแล้วกันเขาไปพูดในงานหนึ่งเนี่ยแล้วบอกว่าตอนนี้ประเทศต่างๆเขานี่คือทรัมป์นะ
ครับ
ประเทศต่างๆเนี่ยโอ้โหเข้าคิวมาเจรจามากมาย kiss my ass ค่ะ
อา
ก็คือเหมือนกับว่าคลานมาจูบก้นฉันก่อนก็คือแบบไม่ได้ให้ค่าอะไรเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นท่าที
เออ เออก็คือไม่รู้ทำไปเพื่ออเมริกา Great Again หรือว่าทำให้สงครามโลกการค้ามันวุ่นวายไปอะนะครับ
<laughs> อ่า ค่ะ